เรามีเทคนิคมีกลยุทธ์ในความสำเร็จในงานขายของเราที่อยากจะมาแชร์ให้คนติดตามฟังยังไงบ้างว่าเอ๊ะเราใช้เทคนิคอะไรซื้อได้ถึง100กว่ารายการเนี่ยเรามีแนวทางในการเลือกทรัพย์ลงทุนอย่างไร มาคุยกันถึงเรื่องความสำเร็จณปัจจุบันนะครับ ก็ พอร์ตลงทุนตอนนี้ของเล็กเนี่ยนะครับล่าสุดที่ตามเพจอสังหามือสองเนี่ย ได้ซื้อทรัพย์ลงทุนรายการที่138ไปไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในช่วงระยะเวลา5ปีกว่า
ครับผม
เราซื้อทรัพย์ลงทุนถึง138รายการ อันนี้ยังไม่นับรวมถึงทรัพย์ลงทุนด้านอื่นๆเล็กลองแชร์ให้กับผู้ติดตามหรือคนฟังนิดนึงว่าเอ้เราลงทุน มีพอร์ตลงทุนอะไรยังไงบ้าง
โอเคครับก็คือพอร์ตลงทุนผมเนี่ยถ้านับปัจจุบันที่ผมลงเนี่ยผมซื้อเข้ามาอยู่ที่ประมาณ138รายการใน138รายการเนี่ยที่มีอยู่ปัจจุบันที่ยังไม่ได้ขายนั้นน่าจะไม่ถึง15รายการนอกนั้นผมขายออกไปหมดแล้วแล้วใน15รายการเนี่ยก็อาจจะมีพอร์ตที่ปล่อยเช่าประมาณ
นะครับ
5-7 ชิ้นยังไม่แน่ใจนะฮะขอ
โอ้เป็นพวกอะไรบ้างครับส่วนใหญ่เป็น
เป็นคอนโดหมดเลยที่ปล่อยเช่าส่วนว่านอกเหนือจากพอร์ตตรงนี้ผมจะมีซื้อที่ดินเล็กๆเก็บไว้เป็นแปลงๆเพราะว่าบางทีเราดิวซื้อขายเนี่ยบางทีมันก็มีที่ดินอาจจะไกลๆหน่อยแต่ผมมองว่า
คอนโดหมดเลย ซื้อเก็บ
มัน
ให้อาโป
<laughs> ซื้อเก็บไว้ปีนึงผมก็จะมองอาจจะซื้อไว้สักชิ้นหนึ่งอยากจะซื้ออันนี้จะไม่ใช่การลงทุนเพื่อซื้อมาขายไปซื้อทิ้งไว้เลย
ถ้ามองเป็นหลักการลงทุนแบบที่พี่มองก็คือเป็นการกระจายความเสี่ยง
ครับผม
นะครับนอกจากรายได้จากการซื้อมาขายไป จากการ ผลตอบแทนจากค่าเช่าก็จะเป็นอีก part หนึ่ง
ต้องย้อนกลับไปอย่างเรื่องค่าเช่าเนี่ยมันมีเหตุผลครับอย่างพอร์ตที่ผมจะปล่อยเช่าโดยส่วนมากมันจะเป็นทรัพย์ที่ผมสามารถกู้เกิน
อืม
ในวงเงินที่มันสูง
อืม
กว่าในระดับหนึ่ง ผมก็จะนำเงินที่กู้เกินเนี่ยไปลงทุนต่อในการซื้อทรัพย์ตัวอื่น
อืม อืม นี่แหละคือเทคนิคนะครับที่เราเกริ่นกันไปคือ OPM
ครับผม
เราใช้เงินธนาคารละ
ใช่แล้วก็มีคนมาช่วยผ่อน
โดยการทำเครดิตที่จะเข้าขอสินเชื่อ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เล็งทรัพย์ราคาถูก
ครับ
ตั้งตัวเลขกู้สูงกว่าได้วงเงินมาส่วนต่างเป็นเอาเงินไปลงทุนต่อ
ครับผม ใช่ครับ
คอนโดปล่อยเช่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วบอกว่าไม่เก่ง
ครับ อันนี้เราอยู่เรื่อยๆเราจะเจอครับพี่
<laughs> คือ แล้วคือมันเป็นความอยากล้วนๆ
ครับ
จริงๆเราอาจจะมองว่าเราไม่เก่งแต่มันเกิดจากความอยากที่เราจะแสวงหาวิธีการที่จะให้ได้มาซึ่งการลงทุนที่เราอยากลงทุนพอร์ตหรือว่าสเกลใหญ่ขึ้น
ครับผม
พอร์ตโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ ซื้อได้ถึง100กว่ารายการเนี่ยเรามีแนวทางในการเลือกทรัพย์ลงทุนอย่างไร
อ่าฮะ
นะครับเอาเป็นว่าซื้อมาขายไป
ครับ
นะครับ
ของผมเนี่ยสิ่งที่เวลาผมจะซื้อลงทุนแต่ละชิ้นเนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะมองคือผมจะหาราคาจบให้ได้ก่อนหมายถึงราคาที่เราจะขายออก
อืม
ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ที่สุด
อืม
ถ้า เราประเมินตรงนี้ให้ถูกเนี่ยที่เหลือ มันก็แค่ถอดย้อนกลับมา ว่าผมต้องการกำไรเท่าไหร่
อืม
ค่าปรับปรุงเรา ตีไว้เท่าไหร่ทำให้มันอยู่ในแผนที่เราวางไว้
อืม อืม
ก็คือถ้าจะบอกของผมเลยเทคนิคคือผมจะหาราคาจบให้ได้ก่อน แล้วค่อยลงทุนถ้ามองราคาจบไม่ออกไม่ลงทุน
แล้วถ้าคนก็ถามคนติดตามก็ถามว่าอ้าวแล้วจะรู้ราคาจบได้ไงนะครับพี่เล็ก
การประเมินเนี่ยผมบอกเลย10 คนก็ประเมินไม่เท่ากัน
อืมอืม
แต่สิ่งที่มันจะช่วย save เราอ่ะต้องทำการบ้านเยอะๆ
อืม
ผมเชื่อว่าอสังหามันก็เหมือนสินค้าอื่นๆแต่แค่สินค้าอื่นๆมันมีวางเทียบกันให้พี่เห็น
อืม
อย่างของเขาวางเทียบกันหมดเลยเนี่ยแอร์เหมือนกันแต่ยี่ห้อมันต่างกันอะไรยังไง หรืออสังหาเนี่ยถ้าทำการบ้านดีๆ
อืม
จับของทุกอย่างมองให้มันง่ายๆเหมือนเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งเอามาวางเทียบกันเลยทำชาร์ตสักหน่อยก็ได้
อืม อืม
แล้วพี่จะมองออกผมเชื่อนะแต่แต่ละคนเนี่ย มันอาจจะมองไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้อาจจะต้องอยู่ที่ประสบการณ์หรืออะไรแล้วแต่บุคคล
คำว่าทำการบ้านก็คือการหาข้อมูลการดูทรัพย์
ถูกลงพื้นที่
การลงพื้นที่ การโดยเฉพาะถ้าเป็นพี่เนี่ยอันนี้เป็นมุมมองพี่นะพี่จะมองจากคนซื้อ
ครับ
ว่าไอ้ทรัพย์ตัวเนี้ยถ้าเราเคยคุยกันว่าถ้ามันถูกซ่อมแล้วขาย ในสภาพที่ใหม่ใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย
อือฮึ
แล้วเราขายต่ำกว่าราคาตลาดเพื่อปล่อยเร็วเพื่อให้เงินมันหมุนกลับมาได้เร็วเนี่ยมันน่าจะขายอยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับ
นั่นคือเราตั้งราคาขายไว้ก่อน
อือฮึ
แล้วเราถอยกลับ เราถอดสูตรกันโดยการถอยกลับค่าซ่อมค่านายหน้าค่าผลกำไรค่าความเสี่ยงต่างๆมันจะเป็นราคาซื้อ
ใช่ ใช่ ถูกครับ
ใช่ครับซึ่งไอ้ตัวนี้สำคัญถ้าเรา ตัวเลขเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ได้แม่นเนี่ยราคาซื้อมันจะเป็นราคาที่ทำให้เราเนี่ยถ้าเราซื้อได้จะเป็นโอกาสความเสี่ยงมันจะน้อย
ครับผม
ยิ่งเราแม่นเท่าไหร่ยิ่งเราทำการบ้านเยอะเท่าไหร่ยิ่งเราทำตัวเลขได้ใกล้เคียงเท่าไหร่ความเสี่ยงมันจะน้อยลงมากๆ
ใช่ มันจะ save ได้ต้องลงพื้นที่เยอะๆผมเชื่อว่าถ้าลงพื้นที่บ่อยๆเห็นจริงๆเห็นเยอะๆเนี่ย มันจะมีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งบอกเราว่า ตรงเนี้ย มันควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
อืม
โดยที่ผมจะไม่อิงจากราคาที่เขาประกาศขายกันเลยนะเพราะตรงนั้น เป็นแค่ข้อมูลเอาไว้เทียบเคียงแต่จะไม่ใช่ข้อมูลในการตัดสินใจซื้อ
อืมนั่นแหละครับก็ถือว่ามาแชร์ในส่วนของแนวทางในการซื้อซึ่ง
ครับ
เป็นหัวใจของการลงทุนในธุรกิจนี้
ครับผม
นะครับซื้อพลาดคือมีความเสี่ยงโอกาสไม่ได้กำไร ในตามที่เราต้องการอาจจะไม่ขาดทุนพี่เชื่อว่า ระดับลงทุนของเล็กเนี่ยไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอนแต่จะไม่ได้ในส่วนของผลกำไรที่ต้องการ
อ่าฮะ ก็ตั้งแต่ผมลงทุนมาถ้า138รายการเนี่ย ผมมีขาดทุนอยู่ตัวเดียว
ครับ
แต่ไม่ได้ขาดทุนจากส่วนต่างเป็นการขาดทุนจากดอกเบี้ย
ต้นทุน
ต้ <laughs> นทุนเงิน
ต้นทุน เงินที่เราเอาเงินคนอื่นมา
ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับการถือติดปัญหาในส่วนไหนที่อันนี้แชร์ในมุมของ
ได้ครับการผิดพลาดของเคสนั้นคือหนึ่งเรื่องช่าง
อืม
เสียเวลาในการทำนานประเด็นแรกประเด็นที่สองคือเข้าซ่อมปรับปรุงสองครั้ง
อืม
เพราะว่าเป็นการลองช่างใหม่ๆมันก็อาจจะ
อืม
มีการ หมกเม็ดในการทำงานแล้วเราไม่ได้มีเวลาในการไปคุมตลอดเวลามันก็ต้องมานั่งแก้งานแล้วก็ การ เซ็ตราคาขายที่ผิดตอนนั้น
แต่ถือว่าถ้า138รายการขาดทุนดอกเบี้ยไป1รายการนี่ถือว่า
แต่ถ้าเป็นตัวเงินนี่ไม่ขาดทุนเนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นตัวเงินอย่างเช่น ซื้อมา 900,000ผมขายไป 1.29 ล้าน แต่ผมขาดทุนดอกเบี้ย
อืม คือต้นทุนที่เราเสียไป
ใช่ นั่นแหละฮะถ้าเป็นตัวเดียว
นะครับก็ถือว่าน้อยมากนะครับในแง่ของความสำเร็จในการขายการลงทุนในธุรกิจเนี่ยหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือต้นทุนเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับเรามีเทคนิคในการควบคุมต้นทุนธุรกิจนี้อย่างไรเพื่อให้
ครับพี่
ผลตอบแทนหรือผลกำไรที่เราต้องการเนี่ยเป็นไปอย่างที่เราต้องอย่างที่เราคาดหวัง
ครับ ถ้าของผมก็ต้องย้อนกลับไปอย่างที่บอกผมจะมองเรื่องราคาขายให้ออกก่อน
อืม
พอผมได้ราคาขายเสร็จกำไรที่ผมจะตั้งในเกณฑ์ผมเนี่ยผมจะตั้งไว้ประมาณ 30% แต่ใน
อืม
30% เนี่ยหมายถึงรวมต้นทุนค่าใช้จ่ายทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
อืม
ที่เหลือผมก็ต้องเข้าหน้างานดู
อืม
การปรับปรุงแต่การปรับปรุงเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา ในการศึกษาเขาหน่อยเพราะว่า กว่าผมจะมองแบบเข้าไปแล้วมองได้ก็ทำมาหลายตัวถึงจะพอ
อืมลองผิดลองถูกอืม
มองได้ว่าอ่ะ สภาพประมาณเนี้ย
อืม
ผมจะต้องปรับปรุงประมาณเท่าไหร่ให้มันออกมาเป็นอย่างที่ผมต้องการ
อืม
ถ้าทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามแผนเนี่ยผมก็มองว่ามันไม่เสี่ยงแล้วก็จะเป็นวิธีการควบคุมต้นทุนสำหรับผมแต่ถ้ามันจะพลาดเนี่ยมันอาจจะเกิดอย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งเราใช้ช่าง แล้วต้องเข้าไปแก้งาน 2-3 รอบ
อืม บางทีเมื่อกี้คุยกันก่อนอัดรายการบางทีเราอาจจะเลือก ช่างราคาถูก
ถู
หรือว่าเราไปบีบนะ
ก
ราคาช่างมากเกินไป
ใช่ครับ
ในช่วงแรกก็อาจจะเกิดปัญหาแบบไม่ได้ตามมาตรฐานไม่ได้ตามเกณฑ์
ใช่ครับ
ทำให้บางทีเสียน้อยเสียยากเสียเวลาเวลาคือต้นทุนที่สำคัญที่สุดของ
ครับ ถูกครับต้นทุนเรื่องเวลาต้องดูให้ดีเพราะยิ่งนานเนี่ยเรามีโอกาสขาดทุนเลย
พวกเรา อืม ครับ
ครับผม
ก็ถือว่า success พอสมควรณปัจจุบัน
ครับ
นะครับการขาย เป็นความสำเร็จที่เป็นตัวบ่งบอกเลย138รายการขายไปแล้วตอนนี้เหลือขายอยู่ประมาณ10กว่ารายการ
ใช่ครับผม
รอบในการขายครั้งหนึ่งเนี่ยเคยประเมินไหมครับ
ของผมเนี่ยถ้า
ต่อทรัพย์ตัวหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ซื้อมา
อยู่ที่ 3-6 เดือน
3-6 เดือน
ใช่แต่ว่าถ้าจะเลยไปเลยอย่างนานสุดก็ไม่เกินปี แต่จะไม่เยอะฮะโดยส่วนมากจะอยู่ที่3-6เดือน
ถือว่าเร็วนะครับในช่วงสภาวะเศรษฐกิจณตอนนี้วิกฤต
ครับ
เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโควิดต่างๆนะครับ เรามีเทคนิคมีกลยุทธ์ในความสำเร็จในงานขายของเราที่อยากจะมาแชร์ให้คนติดตามฟังยังไงบ้างว่าเอ้ยเราใช้เทคนิคอะไรที่ทำให้งานขายมันได้รอบระยะเวลาที่เราวางไว้
ครับ ถ้าผมเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับการตั้งราคา เพราะว่า
อืมครับ
ผมมองว่า ถ้าราคามันสมเหตุสมผล คนซื้อ ไปแล้วรู้สึกมันคุ้มค่า
อืม
ยังไงมันก็ขายได้
ครับ
แต่โดยส่วนมากอสังหาหลายตัวที่ยังขายไม่ได้หรือขายนานๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องมองย้อนกลับไปที่2ปัจจัยปัจจัยแรกคือ คุณทำสื่อโฆษณาดีหรือยัง
อืม
แต่ถ้าทำดีแล้วแล้วขายไม่ได้เนี่ยอยากให้มองย้อนกลับไปที่ตัวของ
การตั้งราคา
อสังหาตัวนั้น ว่าราคาที่คุณตั้งเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีอะไรที่ไม่สมเหตุสมผล
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยสำหรับผมเนี่ยผมใช้การแก้ปัญหาโดยคือ1การทำงานผมจะเซตราคาทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามแผนการขายผมจะปล่อยให้เป็น อาจจะเป็นทีมของโปแลนด์หรือนายหน้าอิสระ
ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆซึ่งนายหน้าทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าที่ทำงานจริงๆนะเขาจะมองออก
อืม
ว่า อสังหาตัวเนี้ย มันมีโอกาส
ขายได้อืม
ขายได้เขาก็จะเข้ามา ช่วยเราขายแบบไม่ต้องง้อเขาเลยเขาจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง
ก็คือความสำเร็จจริงๆแล้วของเล็กเนี่ยคือเรื่องของการตั้งราคาเป็นหัวใจสำคัญคือถ้าเราตั้งราคาเหมาะสมแล้วเราใช้ทีมงานเครือข่ายที่เข้ามาช่วยเสริมในการขายเนี่ยนำสื่อโฆษณาทำการตลาดมันก็จะขายตัวมันเอง
ครับ ใช่เพราะ
ได้ในระยะเวลาที่เราวางกรอบเอาไว้
ถ้าเราใช้นายหน้ามืออาชีพเนี่ยสิ่งที่ดีคือนายหน้ากลุ่มที่ทำงานโดยตรงเนี่ยเขาจะมีช่องทางแล้วก็มีลูกค้าประจำทั้งอำนวยความสะดวกทั้งเรื่องสินเชื่อ
อืม อืมดูแลทุกขั้นตอน
กรมที่ดินนี่ก็ไม่ต้องวุ่นวายทุกอย่างทางนายหน้าอย่างในโปแลนด์เนี่ยก็จะช่วยจัดการทุกอย่างให้หมด
อืม อืม
ผมก็จะเอาเวลาผมไปทำอย่างอื่นแต่ตรงนี้ก็จะปล่อยเป็นหน้าที่ของ
ครับ
ทีมขายไป คนที่ไม่ได้เก่งเรียนหนังสือก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เริ่มจากมีทุนพ่อแม่ไม่ได้มีตังค์ติดลบถึงขนาดที่อย่างที่เล่าเลยว่าโรงรับจำนำเมื่อก่อนผมเข้าบ่อยมาก
ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันจนจบนะครับถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหาบทความหรือสิ่งต่างๆที่ทางนายทุนบ้านนำเสนอเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านหรือคนอื่นๆฝากกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ